ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค เค ดี โอ จี ที ซี เก้าเก้า กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแดนดี้กันนะครับ อย่างแรกเราจะเล่นเป็น เอ่ม อืม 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 อันนี้แหละ จะเล่นเป็นลูดี้ เป้าหมายของเราคือชั้นที่ยี่สิบ จะไปถึงได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ อย่าห้ามเข้า ห้ามเข้า โอ้จะไปถึงได้ไหมเนี่ย มันยากมากเลย ผมยังไม่เคยไปถึงเลยเนี่ย ถึงแค่ชั้นนิดเดียวเอง ถึงแค่ชั้น ถึงแค่ชั้น ชั้น อ้าว ไม่มีให้ดูเหรอ ไปไปเล่นลูดี้กัน เป้าหมายคือชั้นที่ยี่สิบ ถึงได้ไหม แต่ผมไม่ให้คุณเข้า ผมบอกกี่ครั้งแล้วผมไม่ให้คุณเข้า เออ อย่าเด็ดขาด อย่า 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 แม้แต่คนเดียว เออ ดึนดึน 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 แทน ตรีตรี ชั้นนี้น่าจะมีลูดี้กับ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ ลูดี้กับไปนี่ โอ้ my god ยอดมาก รู้ดิกันไปนี่ อะไรเนี่ย อะไรนี่ อะไรนี่ อย่าบอกเจอแสงกระสือ เจอแสงกระสือกับกวางหันษา เออ จิ๋งจิ๋ง แสงกระสือกับกวางหันษา เออ กดใช้ stamina เพลินเลย What the hell ผมน่าจะอัดตอนประมาณเช้านี่แหละ เช้าเช้าของวันเอ่มวันที่ยี่สิบหกอะ แต่ผมไม่รู้ผมจะลงคลิป ผมลงคลิปวันไหนนะ แต่ผมไม่รู้ผมลงคลิปวันไหน โอเค โอเค โอเคเนาะ หนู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 อย่าทำแบบนี้ เขาไม่ชอบเลย แกทำอะไรอยู่ตอนนี้ฮะ ทุกคนแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปเรา <coughs> เดินไปเรื่อยๆ ไม่หยุดไม่พัก ขอบคุณครับที่มารับชม แต่ถ้าใครดูมาถึงจุดนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตามด้วยนะหนูน่ะ หนูนี่น่ะ ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย ที่จริงในครั้งในครั้งผมมีแต่ตัวธรรมดา ส่วนเมนเนาะ ยังไม่ได้ซื้อเลย แต่แต่เหลือแค่เมนอย่างเดียวละ ผมว่าผมจะเก็บซื้อเพปโป้เป็นเมนตัวแรก ผมต้องเก็บซื้อเพปโป้ เพราะเมื่อวานผมเจอเพปโป้ชั้นหกปะโถก็นึกว่าเบดคิดปะโถใส่เงาใส่ใส่ใส่แต่ถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมไม่ว่าคอมเมนต์มาได้เลย แต่แค่ขออย่าด่า ใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรบอกมา แต่ไม่เอาชิมโปนะ ผมไม่เอาชิมโปนะ แต่ผมยังไม่มีเมน อย่าเอาเมนมาด้วย อย่าเอาเมนมา เข้าใจ เค เอฟ ซี ต้องเข้าใจอยู่แล้วเนาะ ผมไม่มีเมน แต่ผมมีตัวธรรมดาทุกตัว จบไหม เอาแต่ตูนธรรมดานะ ไม่เอาตูนเมนนะ ไม่เอา ไม่มี ก็ผมไม่มีตูนเมน เข้าใจนะ เข้าใจ โอเค เข้าใจ โอ้โน ชั้นหนึ่ง ชั้นผมว่าผม เป้าหมายผมแค่ชั้นสิบสามก็พอแล้วมั้ง ดู อ๋อ วับ วับ วับครับ ไม่ได้โม้ <coughs> มันรู้ได้ไงว่าเราหยุด ต้องทำมาเนียนเลย ยังรู้ได้ไงว่าฉันหยุด แดนดี้ ทำไมไม่ขายแบนเนต <coughs> แบนเนต แบนเนต เอ้ย เก็บ เก็บเป้าหมายแล้วแค่ชั้นสองก็พอแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะ อี พี หน้าทำให้ถึงชั้นสิบเลย บาย